โอเค เรากลับมาสู่บ้านสุดแสนน่าเกลียดของเราแล้วนะฮะ ทำไมไม่เคยชมบ้านตัวเองเลยเนาะ เราจะไปด้านไหนดีนะฮะ ไปด้านนี้แล้วกันเนาะ ลองดู โอ้ยเจอเจ้า หมูสีชมพูนะฮะ ยืนได้ใส่ เอ่อ มี มีดาบ enchant ด้วยนะ ไม่ต้องปักก็ได้นะจริงๆ ปักเอาไว้แบบเป็นทางบอกกล่าวเอาไว้อะไรอย่างงี้ อู้ อันนี้สรุป silk touch เนาะ โอเค ขุดกลับบ้านด้วย และอันนี้ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์ในระดับหนึ่งกันเลยทีเดียวนะ อ่ะ กินอาหารนิดนึงนะ อ่ะ กองทัพต้องเดินหน้าด้วยท้องนะฮะ ไม่ได้เดินหน้าด้วยขานะ เกิดเดินหน้าด้วยท้องนะฮะ เคยได้ยินหรือเปล่า โอเคโย เอามานี่ come on ไม่อยากได้นี่กลับอยู่ละอ่ะ ทุบทิ้งเลยนะ แล้วทำไมทางมันดูแปลกๆ โอ้ มันจะพาเราไปตายนี่ เอาเฮ้ย เอ้ย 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 ตกใจเสียง เดี๋ยวขากลับเราหา เอ่อ ระหว่างทางเราหาเจ้า soul sand กับ Nether Wart ด้วยนะ Nether Wart Wart ซึ่ง Nether Wart เนี่ยมันจะอยู่แค่ที่เดียวนะฮะ ใน Nether Fortress นั่นเองนะฮะ ซึ่งเราก็จะเอามากลับมาได้แค่ soul sand นะฮะ นะโศกเศร้ามาก soul sand soul sand คล้ายๆกับ so sad นะฮะ เคยได้ยินกันหรือเปล่า อ่ะ อ่ะ ไปกันดีกว่านะ อ่ะ นะ Netherrack นั้นจะมีประโยชน์กับการ เฮ้ย กับการ เอ่อ จุดไฟมากเลยนะ เพราะว่ามันจะจุดไฟแล้วติดตลอดเวลานั่นเองนะฮะ อันนี้เหมาะมากเลยนะฮะ สำหรับพวกที่แบบชอบตกแต่งอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ เมื่อกี้ได้ลดเสียงกันหรือเปล่านะฮะ เออ ก็ say sorry ถ้าคุณไม่ได้ลดเสียง แล้วก็ไม่ใช่ความผิดของเรา เพราะว่า เราก็ ไม่ได้ผิดอะไรอยู่แล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบ เฮ้อ โอเค บูมบูม มันมืดๆนะ ใครก็ได้ช่วยเร่งแสงหน้าจอให้ทีนะ อ่ะ เราขุดนิดนึงนะ อ่ะ โอเค เดี๋ยว สักครู่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวขอไปเร่งแสงหน้าจอก่อน กลับมาจากการที่ไปเร่งแสงหน้าจอมานะ โอ้โห สว่างขึ้นตั้งเยอะเนี่ย ว้าว แต่เมื่อเทียบกับการที่จะดูไอ้แท็บสล็อตต่างๆนะมันแสบตามาก เออ คนดูอาจจะไม่เห็นผลนะฮะ เพราะว่ามันไม่ มัน มัน มันเกี่ยวกับจอนะฮะ มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวเครื่องนะ เพราะฉะนั้นเกมมันก็เลยสีเหมือนเดิมนะฮะ ไปดีกว่านะฮะ ทางนี้ไม่มีอะไรนะฮะ เดี๋ยวเราไปอีกทางหนึ่ง ว้าว ไหนๆเราก็แวะทางบ้านเราละ เดี๋ยวเราเอา Nether Quartz เก็บมันนิดนึงนะ อ่ะ โอเค ว้าว เราได้มา stack กว่าๆแล้วนะ ก็ได้เยอะอยู่ คือแบบสว่างมากนะฮะ คนอื่นอาจจะไม่เห็นเนาะ คนอื่นอาจจะไม่เห็นนะ อ่า ไม่เป็นไรเนาะ โอ้ ขาวจั๊ว แสบตามากนะฮะ เฮ้ย ไอ้นี่มันมาจากไหนนี่ อีอย่างนี้ ไปดีกว่า อย่าไปสนใจนะ อย่าไปใส่ใจนะลุงยมยิ้ม ไหนดูสิว้าว ทางนี้นั้นเราจะไปยังไงไม่ทันแล้วแหละ เราก็ลงมาละ เดี๋ยวเราต่อทางขึ้นนิดนึงนะ อ่ะ หนึ่ง ตึบตึบ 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 อ่ะ โอเค ค่อยยังชั่วนะฮะ โอ้ เราไม่จำเป็นต้องปักท็อตเลยก็ได้เนี่ย สว่างมาก ไม่น่าเชื่อว่าจอเราจะสามารถบูตขึ้นมาได้ขนาดนี้นะฮะ เผื่อใครที่ไม่รู้ว่าสรุปมันสว่างแค่ไหนนะ ก็ไม่ต้องดูก็ได้นะฮะ ทางนี้มันทางตันนี่ เอ้ย ทำไมแถวแถวบ้านเรานี่มันมีแต่เหวเหรอเนี่ย โอ้โห ยังลงไปได้อีกอ่ะเนี่ย ขุดเถอะ ขุดทางลง ว้าว มันหลอกดาวนะ ใครชื่อดาวก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะ อ่ะ ไปดีกว่า นะฮะ ตรงนี้เจอ Nether Quartz นะ อ่า ทุบนิดนึง แร่แร่หายากนะฮะ แต่ถามว่ามันปั๊มเลเวลได้ดีไหม โอ้โห เขาบอกเลยว่าดีมากนะฮะ ปั๊มเลเวลได้แบบมหาศาลอื้อซ่าเลยทีเดียวนะฮะ อ่ะ soul sand ก็ไม่ได้มีประโยชน์แค่การปลูก Nether wart อย่างเดียวนะฮะ สามารถใช้ประโยชน์ในการขนส่งไอเทมพวก hopper อะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยนะฮะ โอ้ มีประโยชน์มากเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวเราไปขุดสักแป๊บหนึ่ง เอ่อ เนื่องจากว่าเราไม่ได้เอา spade มาอยู่แล้วนะฮะ แล้วเราก็ไม่มี spade diamond นะฮะ จึงแฟร์ๆกันนะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราทุบกลับสักนิดนึงแล้วกัน เย้ย คุณหลอกดาว ดาวนี่ Export Care เออ ไปสปอนเซอร์ให้เขา เอ้ย โฆษณาให้เขาทำไม อ่ะ ว้า เสียงสุดหล่อน้ำมาอีกแล้วนะฮะทุกคน มันกลับมาแล้วนะฮะ It's return หลังจากที่เราไม่ได้เจอหน้ามันมาประมาณสิบปีนะฮะ ฮะ ถึงเหรอ อ่ะ คือจริงๆแล้วอ่ะ วันที่อัดคลิปอ่ะ มันหมดช่วงเทศกาลคริสต์มาสไปแล้วนะฮะ แล้วกล่องมันก็กลับเป็นเหมือนเดิมแล้วนะ เป็นสีส้มๆเหลืองๆอะไรนะเหมือนเดิมนะ แต่เราก็ยังแบบชอบในความเป็นคริสต์มาสอยู่นะฮะ ก็เลยยังใช้ต่อ เดี๋ยวเราเก็บเห็ดไปปลูกต่อที่บ้านด้วยนิดนึงนะฮะ เฮ้ย ตกจริงๆด้วย บ๊ายบาย เร็วๆ ตกจริงจังนะเนี่ย ไอ้หยา โอ้ย ลาวาอีก ขุดทีเถอะนะ ก็ระวังกันด้วยนะฮะ โอ้ ตกเรียบร้อยนะ เรียบร้อยโอ้ดีนะที่เราขุดทันเรายังมีสติ นะไม่งั้นเราคงตายแล้วแหละนะอ่ะ ไป ดีนะที่เราเอาชุดเกราะไฟ protection นะ ไม่อย่างนั้นคงตายแน่เลย โอ้ฮัลโหล มันพูดภาษาอังกฤษได้เป็นฮะ มันพูดได้แต่ เออเออเอ้ย มันดาบนี่ ไม่เหมาะกับดาบพอดีเลยเนี่ย มันกำลังทำดาบกันหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าตรงนี้มันเป็นที่โคลนนิ่งของเจ้าพิกซอมบี้ในการทำดาบ แต่ดูแบบนี้แล้วก็ เนาะ ไปเอาสักนิดนึงแล้วกันนะ เออ บล็อกตกแต่งจ้า บล็อกตกแต่ง เอาสักนิดหนึ่ง เกลียดเสียงเวลาทุบจังเลยอะ เพลง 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 เออ เสียงแบบกระจกแตกนะฮะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เออ เดี๋ยวมันก็สว่าง ตอนนี้ตาเริ่มชินกับการที่หน้าจอมันสว่างจี๊ดจ๊าดขนาดนี้แล้วนะฮะ ก็ถึงจะถ่ายรูปไปยังไง เออ คนดูก็ยังสังเกตไม่ออกเพราะว่า กล้องมือถือมันไม่ได้แบบ มันจะ จับภาพได้เหมือนกับตาคนเห็นนะฮะ มันก็เลยจะไม่ได้เห็นผลอะไรมากนะฮะ ก็ไม่ต้องถ่ายดีกว่า ง่ายดีนะฮะ ไปเร่งแสงในจอเกมเอาก็ยังง่ายกว่าเยอะนะฮะ เนี่ย ไอตรงตอน brightness สูงๆเนี่ย มันจะมีประโยชน์มากใน ในตอนที่เราจะไปขุดแบบอะไรลึกๆในถ้ำอะไรอย่างงี้นะฮะ ตอนนี้เพดานกำลังจะมืดแล้วนะฮะ บ๊ายบาย Glowstone สามารถปั๊มได้นะฮะ ปั๊มได้จากแม่มดนั่นเอง เย้ย ทุบผิดบล็อก เอ้ย บล็อกนี้นะฮะ กดชิปเอาไว้นะฮะ แล้วคุณจะไม่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร คุณจะไม่ damage นะฮะ อ่ะ damage เดี๋ยวเราขอเอากลับด้วย อู้ นี่มันอะไรเนี่ย หนังถังขยะเลยอะ ตอนเนี้ยเป็น เอ่อ ลาวาที่รอทำ เอ่อ ทำลายถังขยะ อันนี้เป็นถุงดำนะ แหม เราเปลี่ยนสิ่งที่น่ากลัวให้กลายเป็นสิ่งเล่นๆ ทุกอย่างเลยจริงๆ อ่ะ รุนแรงมากเลย อ่ะ ไป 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 หนีดีกว่านะฮะ โอ้ เราได้แม็กมากลับมา โอ้ย สว่าง แล้วบ้านเรากลับทางไหนประเด็น นั่นน่ะสิ ลืมจดพิกัดกลับบ้าน เดี๋ยวเราขอกลับบ้านก่อนแล้วกันนะฮะ ไปจดพิกัดสักครู่หนึ่ง เราปักท็อตไว้ด้วยดีกว่านะฮะ เป็นตัวนำทางว่าเรามาจากทางไหนนะฮะ อ่ะ โลไปเจ้าหมูบ้า อ้าว เกือบแล้ว นะ จำได้อยู่ จำได้อยู่ทางนี้นะ เออ ทางนี้ทางนี้ นี่บันไดอยู่นี่บันไดอยู่นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปไปจดที่ตัดก่อนเถอะนะ เรา เราได้ยินเสียง เฮ้ย เนี่ยพิกซอมบี้นี่ โอ้ แม่เจ้ามาทำอะไรข้างบนเนี่ยจ๊ะ มาทำอะไรกันข้างบนเหรอจ๊ะ นี่มันไม่ใช่ไม่ใช่การชุมนุมนะจ๊ะ ที่นี่เราไม่มีชุมนุมนะจ๊ะ มาชุมนุมอะไรกันที่นี่จ๊ะ หลบไปจ๊ะ จะเปิดประตูจ๊ะ Assistant ของเราบ้าไปแล้วนะฮะสงสัย กินยาบ้าเข้าไปนะฮะ จนบ้าขนาดนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวพิกัดบ้านเราอยู่ที่ เอ่อ ลบสามสิบลบสิบแปด home นะฮะ อ่ะ home โอเคไปดีกว่านะฮะ ไปหาตะลุยกอง Nether Fortress นะ โอ้ย อ่ะ แล้วคืน เอ่อ คลิปนี้น่าจะยาวพอสมควรเลยแหละ กว่าจะหาเจอมันไม่ใช่ง่ายๆนะ เฮ้ย ไม่เหมือนกับตอนซีซั่นแปดนะ ฟุกเจอเฉยเลยอยู่ใกล้ๆบ้านนะฮะ อ่ะ ไป ไป ลองไปตายกันเถอะนะ ไป ลองไปทายกันนะ ที่นี่เราไม่ได้มาชุมนุมอะไรกันนะ เราไม่ได้มา เอ่อ ไม่ ไม่พูดดีกว่านะฮะ อ่ะ ไปดีกว่า กลับทางเดิมนะฮะ เราไปทางนั้นต่อนะฮะ ตอนทางนั้น เอ้ย ไม่ใช่นี่มันทางตัน เราต้องเลี้ยวหันหลังนะฮะ เฉินหลง เฉินหลง อ่ะ บอกทางนิดนึง โอเค เฉินหลงไปเลย เฉินหลง เฉินหลงคล้ายๆฉันหลงอ่ะ ถ้าสมมติกำลังจะบอกรหัสลับกับเพื่อนโดยที่ไม่อยากให้เพื่อนอีกคนนึงรู้ ก็ไปคุยกับเพื่อนว่า เออฉันหลงก็คือเฉินหลงนะ แล้วก็พูดว่าเฉินหลง เฉินหลงจบนะฮะ เป็นรหัสลับที่ดีมากเลยนะฮะ แล้วก็เกลียดทางลาวามากเลยนะ อันตรายร้ายแรงเหลือเกินนะฮะ ไปดีกว่า เมื่อกี้เรามาถึงตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปทางซอกนี้ดีกว่านะฮะ เย้ย ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทำไมมันกาเวลเหรอ มาทำอะไรอยู่ที่นรก มาทำอะไรอยู่ที่นรกลูก ไอ้หยา นี่มันตัวอีหยังนี่ เอ้ยฮัลโหล สอยได้เอา อุ้ย โดนเฉย ตายเฉยเลย นี่เราอุตส่าห์จะไม่ยิงนะเนี่ย จะเก็บ คือ คือมันตกลาวาไปมันก็ไม่ตายนะฮะ มันเป็นพวกแบบ มี เอ่อ ยาเคลือบนะฮะ ที่ทำให้โดนลาวาเราไม่ตายนะ แล้วคลิปนี้เราจะเจอ Nether Fortress ไหมฮะเนี่ย โอ้ยตายเถอะ หายากเหลือเกินนะฮะ ทุบสักแป๊บหนึ่ง ของฟรี ของฟรีต้องเอานะฮะ ต้องเก็บ เก็บเอาไว้แล้วไปด้วยกัน แหมพวกเรานี่ก็ช่างอารมณ์ขันขันกระเกินนะฮะ เปลี่ยนสิ่งที่น่ากลัวให้กลายเป็นสิ่งที่ ขำขำนะครับ วงเล็บมปช เอ้ย วงเล็บปชนะครับปช ไปกันดีกว่า ข้างหน้านี้มันทะเล ไปว่ายน้ำกันไหม ไปว่ายน้ำ ไปว่ายน้ำข้างหน้านี้กันไหม ถ้าไปก็รีบๆกระโดด เออ เห็ดแดงกลับด้วย โอเค เอ่อ เราจะไปทางนี้แล้วกันนะ อ่ะ come on come on come on oh baby เอ่อ ให้เจ้าแก๊สทำนายกัน เจ้าแก๊สนั้นมันกำลังร้องไห้ เฮ้ย ทำเพลงเขาเสียหมด เออ ทะเลลาวา แล้วมันอะไรนะตรงนั้นน่ะ ที่นอนใคร ที่นอนใคร ที่นอนใครไปนอนกลางลาวา หรือว่าจะเป็นเจ้าแก๊สระเบิดตด ที่นอนเจ้าแก๊สระเบิดตดหรือเปล่า น้ำตาลไอซิ่ง บวกเครื่องเทศ บวกสารพัดของกิ๊กกุ๊ก โอ้อะไรเนี่ยทำไมมันกองกันขนาดนี้ฮะ เออ ไม่น่าเจอนะฮะ อ่ะ ไป ไปกันต่อนะฮะ คนเราต้องหมดหวังนะฮะ เออ ไม่ได้ช่วยเลยนะไอ้กำลังใจคำนี้ อ่ะ ไปข้างหน้าต่อไปนะฮะ เราต้องบุก บุก บุกเข้าไปอ่ะแม่ ทำไมรู้สึกว่าแถวๆนี้มันเหมือนจะมีนะ มันดูดิ ดู Netherrack ดิ ทำไมมันลอยฟ้าขนาดนั้นนะฮะ มันคล้ายๆกับ Nether Fortress เลยเนาะ เออ ไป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 ต่อดีกว่านะฮะ อ่ะ คือเนื่องจากว่ามันยังไม่มี OptiFine OptiFine มันยังไม่ออกนะฮะ ก็เลยต้องซูมกันแบบ manual กันก่อนไปกันก่อนนะฮะ อ่ะ อ้าวเฮ้ย ไอ้ลูกหมูบ้า ลูกหมูสรุปโดนลาวาแล้วตายไหม ก็ไม่รู้สิ แต่เราได้ glowstone มาหกสิบสี่อันนะ เอ้ย ไม่น่าจะเจอแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ ทำไมมัน <laughs> เฮ้ย ทำไมมันหายาก หาเย็นแต๊ะๆ อีกอย่างนี้ เราขึ้นไปข้างบนกันไหม ขึ้นดีกว่านะ เพราะว่าอยู่ข้างล่างเรารู้สึกว่าเสียวสันหลังนะฮะ เสียวเฉินหลง ไปกันต่อเลยยาวๆนะฮะ ที่ขุดดีก็ชีวิตดีๆนะฮะ ช่างมันนะฮะ Nether Quartz ตอนนี้เราขุดให้ได้ก่อนนะฮะ เราเมื่อไหร่จะถึงข้างบนเนี่ยฮะ ฉันหลง นี่เจ้าเฉินหลง เอ่อ เมื่อไหร่จะถึงเบื้องบนนะฮะ ฟากฟ้า ดาวดึง อะไรเนี่ย เอ้า ทำไมมันโผล่ตรงนี้เนี่ย โอ๊ย ขุดเพิ่ม ไปกันเถอะฉันหลง โย ไม่มี mending ด้วยนะประเด็น แล้วใครจะเป็นคนซ่อม ก็เราเนี่ยแหละ ไปไปไปขึ้นขึ้นขึ้น อ่า ว้าว ทำไมเมื่อกี้เหมือนเห็นแก๊ส ไหนดูทางที่เราขึ้นมาสิ โอ้เราขึ้นมาจากทางไหนเนี่ยสรุปเออช่างมันเถอะนะ คือถือว่าขึ้นมาสูงมากนะฮะแปดสิบหกกันเลยทีเดียวนะฮะสูงกว่าโลก overworld ของเราอีก นี่มันลาวาชัวร์ๆนะเป็นเหวหล่อควายนะ มันอยู่ใกล้นะเนี่ยนึกว่ามันอยู่ใกล้จริงๆแล้วแบบมันเป็นเหวนะฮะ เราไปกันต่อดีกว่านะฮะโอ้ เชิญลงโอ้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 ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอ้นี่ใช่ชอบ ร้องอะไรตอนนี้ เรามาขุดคุยเพลงจีนเก่าๆกันดีกว่านะฮะ ขุดทำไม ขุดทำไมให้มันเหนื่อยก็เปิด YouTube เอาสินะฮะ เออง่ายกว่านะฮะ โอ้ทำไมแถวนี้มันโล่งๆผิดปกติฮะ อ้าวไม่เด้งด้วยเออเออเด้ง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  เฮ้ยแถวนี้มันโล่งมากเลยนะดูดิ มันโล่งนะ มันไม่ควรจะโล่งดิ แต่ก็ดีแล้วแหละ ลงปัน เอ่อ รู้สึกว่าทางข้างหน้านั้นไม่ค่อยน่าไปเท่าไหร่นะจ๊ะ เออ กิน ยาย หน้านี้ โอ้โอ้ เสียงมันอยู่ใกล้มากนะฮะ โอ้ เสียงมันอยู่ใกล้มาก ยายา มาอยู่แถวนี้แล้ว เมื่อเรากำลังมุ่งหน้าไปหามัน ถือธนูไว้ ฮัลโหลสรุปจะออกมาไหมเนี่ยฮะ เดี๋ยวลองฟังเสียง มันมาจากทางขวา มันต้องอยู่ข้างหน้านี้ ยัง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  โอ้ โอ้อะไรเนี่ย What? เสียงแก๊สมันแบบหลอนอะ เสียงเข้าใกล้ทุกทีนะฮะทุกคนได้ยินหรือเปล่า <laughs> เจอแล้ว อ่าตายเลย ไปเอาไหมขี้เกียจอะช่างมาเถอะ เจอแล้วนะฮะ ตัวเบลเริ่มเลย อ้วน ก็มันกินเยอะนะฮะ มันกินจุก็ปล่อยปล่อยมันไปนะฮะ ปล่อยมันไปอย่างที่เป็น เย้ย ตกใจ วันนี้ไม่น่าเจอนะฮะ อ่ะ ไปหาต่อ เย้ ยิงมา โอ้ยมันมันตีกลับไม่โดนอ่ะ ตีกลับโดนละ อืม เอา หน้านี้เกือบแล้ว โอ้ย หน้านี้ ฉันทำอะไรลงไป ลูกธนู ลูกธนู ลูกธนูหายไปไหนหมด อ่าไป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  ไอ้เราจะหาเจอไหมเนี่ยคลิปเนี้ยอะ เราต้องสู้นะฮะ อ้าว แล้วเราจะกลับยังไงเนี่ยประเด็น เออ นั่นแหละ สวยแล้วจะกลับยังไง วันนี้ไม่น่าเจอนะ วันเนี้ย นี่เราเดินทั่วเนเธอร์แล้วมั้งเนี่ยฮะ อ๋อ มัน หน้านี้ มันยิงมาอีกแล้ว เฮ้ย โอ้ไปเอาของไปเอาของ มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง โธ่ ไม่ให้แกไม่ให้แก๊สเทียมา กลับเถอะปะ ใหญ่ กลับที่พักเราเถอะนะ go camp go camp go back camp เตรียมธนูไว้เลยนะ วันนี้น่าจะหาไม่เจอละอ่ะ เดี๋ยว เอาไงดี เสียงมันคือแบบน่ารังเกียจมาก ขยะแขยง ไม่กล้าเข้ารวมด้วยอะ เรามาจากทางข้างนั้น เรากำลังเดินกลับ ตามทอชของเรา เดี๋ยวนะ เออ ทางไหน ทางนี้อ่ะ เดี๋ยวเราเดินกลับก่อนนะฮะ คลิปนี้ fail fail เนาะ อ่ะ ไป soft fail soft fail เดี๋ยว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 เขาไม่ได้จ่าย แต่ถ้าจะจ่ายก็ยินดี <laughs> เพราะตอนนี้ก็ ยุงกำลังบินอยู่แถวๆหน้านะฮะ เดี๋ยวเรากลับกันก่อนสักครู่หนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะผจญภัยกันขากลับนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราเจอ Nether Fortress เมื่อไหร่ปุ๊บ เดี๋ยวเราจะตัดกลับมานะฮะ แต่ตอนนี้เราจะพาคุณผู้ชมกลับไปที่พักกันก่อน ลบสามสิบ ลบสิบแปดนะฮะ เอ่อ เฮ้ Minecraft <laughs> อ้าว เฮ้ยเฮ้ยไปทางไหนอะฮัลโหล เอาสรุปมาทางไหนเนี่ย เฮ้ย ลืม อ้าว เฮ้ย ทำไมท็อตมันสิ้นสุดอยู่แค่เนี้ย หรือว่าเรามาจากทางนี้อีก เฮ้ย ลืมแล้วนะเนี่ย ใช่เหรอ ใช่ปะใช่ปะ ไม่ใช่ อ้าว เรามาจากทางไหนอะ เอฟ สาม เอฟ สาม เออ โอเค เราต้องไปที่ลบสามสิบ ลบสิบแปด ไม่ใช่ นี่เราต้องไปทางนี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวสักครู่สักครู่ อ่า ทิศนี้คือทิศที่ทางนี้ โอเค เราต้องไปทางทิศนี้ ทิศนี้นะฮะ เราต้องไปทางทิศนี้นะฮะ เราจะไปแบบตรงๆกันเลยทีเดียวนะ อ่า เราจะปิดทำไมล่ะ เราจะไปแบบตรงๆกันเลยทีเดียวนะ อ่ะไป เราจะไปที่ลบสามสิบ ลบสิบแปดก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะต้องตกใจนึกว่าเห็น Nether Fortress เดี๋ยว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  เออจริงๆเราอยู่ในนรกก็ควรจะปรับ render distance ให้มันไกลๆหน่อยนะ เราจะได้เจอง่ายๆเอ้ย ตกใจ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะ ไปเรื่อย แล้วก็อ๋อคือแบบเดินไปเรื่อยแล้วก็หลง แล้วเสร็จแล้ว ก็เลยนึกว่าวันนี้มันเป็นทางกลับบ้านก็เลยพยายามขุดเข้ามาขุดเข้ามาเสร็จแล้วก็ มันไม่เจอก็เลยจำได้ว่าเราอยู่ข้างล่างนะ แต่ว่าเรายังหา เออเราก็เลยขุดลงมาเรานึกว่าเราบ้านเราอยู่ข้างล่างแต่จริงๆมันเป็น fortress แล้วสรุป fortress มันอยู่ไหนนะป้ายมันขึ้นว่า fortress นะอ่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอละว้าวดำดำมากอ้าวเฮ้ยอ้าวฮัลโหลโหลอ๋อนี่มันทางเดินเนี่ยว้ายตกใจไอ้มันทางตันพอดีเนี่ยว้าวหวัดดี save พิกัดไว้ดิ เอ่อ save โอเค เฮ้ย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 ลงอีกนานไหมไอ้หยาเฮ้ยเจอแล้วนะฮะ เจอแล้ว blaze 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 โอ้ไอจีน ไอจีนแดงเอ้ย อ่า โอเค ไม่ต้องออกมานะ เฮ้ย ตรงนั้นก็มี เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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 ว้าว ที่ขุดเราใกล้จะพังกันเลยทีเดียว บางทีก็ตกใจเสียง glowstone นะ เออจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้อยู่ไกลบ้านเราขนาดนั้นนะ มันอยู่ใกล้ๆบ้านเราเลยอะเออว้าว ก็ดีนะ มันก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะ เมื่อกี้พิกัดเท่าไหร่ ลบร้อยอ่ะก็ประมาณเจ็ดสิบบล็อกนะ ที่ให้เราห่างจากบ้านนะ ประมาณนั้น ประมาณ ประมาณนะฮะ ประมาณ ประมาณ ตรงนี้ทางตันนะจ๊ะ ไม่ต้องไป ตรงนี้อะไรเอ่ย เดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อนนะกระเกต ว้าว อันนี้ก็เบสนี่ อ้า เบสแล้วมันแบบ เออ ดีดีดี อันนี้ก็เบรดอีกนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเซฟพิกัดไปก่อน อ่า โอเค เอ่อ ตรงนี้ตันไหม เดี๋ยวเดี๋ยวทางขึ้นค่อยเอาไว้ก่อน ไม่ค่อยอยากปักท็อตเท่าไหร่นะ เปลือง เปลืองนะ เปลือง แล้วอีกอย่างหนึ่งท็อตทรัพยากรบ้านเราก็ไม่ค่อยเหลือด้วยนะ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรตัน ตัน โอเค เอ่อ ไอ้นี่เยอะเหลือเกินนะ ทิ้ง ทิ้งมันไปบ้างนะ อ่า แล้วเราก็จะต้องไปที่ลบสามสิบ ลบสิบแปด คือแบบ เดินมั่วๆ แล้วทีเนี้ยมันติดอุโมงค์ก็เลย คือ คือตอนแรกเราเปิดพิกัดแล้วเสร็จแล้วอ่ะ เออ คิดว่าเนี่ยทางกลับบ้านแน่นอน ชัวร์ๆ แล้วทีนี้ก็เลยขุดเข้ามาปุ๊บ แล้วเสร็จแล้วมันก็แบบ น่าจะขุดเกินนะฮะ แล้วก็ลืมไปมาเปิดพิกัดอีกที อ้าวนี่มันเท่าไหร่เนี่ย ก็เลยคิดว่าถ้าเดินกลับไปนี่ก็ลำบากน่าดูนะฮะ ขี้เกียจเก็บ netherrack ที่มันอยู่ทางเดินนะ ก็เลย ขุดลงไปนะฮะ เพื่อไปเดินแล้วปรากฏเราก็เจอ achievement นี่เฉยเลยนะ โอ้โห อะไรเนี่ย อ่ะ ปิดปิดปิดนิดนึง อ่ะ ทางขึ้น ทางขึ้นมีอะไร ทางขึ้นมีอะไร อ่ะ ดู ฮัลโหล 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 เออ ไม่มีอะไร มันหลอกดาวนะฮะ มันหลอกดาว ใครชื่อดาวนะฮะ ก็คุณก็โดนหลอกนะฮะ คุณโดนมันหลอกนะ ทำไมเสียงมันแบบ ใกล้มาก มันอยู่ห้องข้างๆแน่เลยนะ มันเป็นเพื่อนบ้านเรานะฮะ อุดอุดอุด อ๋อ นี่ไง เป็นเพื่อนบ้านอยู่จริงๆด้วย อ่ะ ไปกันต่อดีกว่านะฮะ อ่า ทางนี้ทางตันนะจ๊ะ อุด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  อุดอุดอุด เอ่อ ทางนี้อะไรเนี่ย เอ้ย ทางนี้ไปยัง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  เดี๋ยวเช็คก่อน เช็คก่อน อุ้ย มีทางแยกด้วย สี่แยกนะฮะ สี่แยกไฟแดง ไฟแดงเลยนะ จอดเลย เอียด โอ้โห อันนี้ก็เอียด โอ้ย เอียด เอียดให้หมดเลยนะฮะ อ่ะ ไอ้ เกิดได้ไงเนี่ย โอ้ สวัสดีจ้า เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนต่อดีกว่านะฮะ อ่ะ อ่ะ อ๋อ อ๋อ ตกใจ ตกใจ นึกว่ามันหลอกดาวนะฮะ ใครชื่อดาวเอ่ย โปรดมายืนยันตัวด้วยนะฮะ โปรดมาแสดงตัวด้วย อ่ะ ไป ไปกันต่อดีกว่านะฮะ อ่ะ ไปเลย อ่ะ ไม่อยากสู้กับมันอ่ะ ไม่ถึงแฮะ เปลือง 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 ไป ไปสู้กับมันดีกว่า เย้ยโอ้เยอะขนาดนี้ โอ้แม่เจ้า โอ้แม่เจ้าอุดไปก่อนเลยแม่เจ้า อึบซ่อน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  ข้างหน้ามันไปต่อได้นะ แต่ว่าแบบ ไม่อยากไปสู้กับมันอะ เดี๋ยวเราจะตายก่อนนะฮะโอ้ยเราไม่ตายหรอกชุดเกราะขนาดนี้ เย้ย อืม ร้ายกาจมาก ไปสู้กับมันเลยดีกว่าไปรำคาญละ อย่า ไม่ได้แท่งไฟเลยอ่ะ อย่างนี้ เอ่อว้าวกล่องของขวัญคริสต์มาส จริงๆมันหมดคริสต์มาสตั้งนานนะ เอ่ออืมทางหลอกดาว ใครชื่อดาว ว้าว เอากลับมาให้หมดเลยขโมยขโมยอี ทิ้งเลยนะฮะทิ้งเลย อ่าโอ้โอ้อ๋อมาจากทางนี้ทางนี้ตันแล้วนะอ่ะไปอุดอุดอุด อุดอุดวะ ตกใจ ว้าว Nether wart โอ้ทองด้วย เอามาสักนิดนึงอ่ะเก็บเข้าไป เอาหวัดดีว้าว ขอหน่อยแล้วกันเว้ย